อ่าฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมก้อนเดิมไปอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้คุณก็อยู่กับเกมอ่า Minecraft กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมอ่านะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ <coughs> มาเริ่มกันเลยนะครับผมอ่าหลังจากที่ อี พี ที่แล้วผมนั้นได้ทำการจัดเตรียมของเพื่อลงไปนรกเพื่อไปตามหาประตูเอ่อเพื่อไปตามหาเอ่อปราสาท ปราสาทเนเธอร์นะครับผมหลังจากที่ผมนั้นเตรียมของเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ไปเล่นหลังไมค์มาผมก็ ผมก็ใช้เวลาที่เหลือนั้นแบบเล่นหลังไมค์มาผมก็ไปเจอประตู Nether Fortress เพียงแค่ในเวลาแค่สองชั่วโมง ส่วนถ้าถามว่าทำไมผมถึงเจอไวขนาดนั้นก็เพราะว่ามัน มันแบบว่ามันมันอยู่ใกล้มากเลยคือแบบทีแรกผมก็นึกว่ามันจะอยู่ไกลจาก จากจากประตูเนเธอร์ที่ผมเข้ามาคือมันที่ไหนได้คือมันอยู่โคตรที่จะใกล้มากเลยทำไมเตรียมของมันแบบเยอะมากเลยคือแบบในใจผมก็พูดอย่างนั้นเลย คือแบบโอ้โหแบบเตรียมมาโคตรจะเยอะแบบแบบว่าสุดท้ายคือแบบมันอยู่ใกล้ๆซะงั้นนะเออ เอาละเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยนะว่ามันอยู่ใกล้ขนาดไหน คือบางคนที่แบบ เล่น Minecraft มาตั้งนานแล้วคือแบบบางคนมันก็โชคร้ายกว่าจะเจออ่า อ่าปราสาทเนเธอร์เนี่ยมันมันแบบว่าใช้เวลาโคตรนานมากเลย บางคนก็ไปดูใน YouTube มาบอกว่ามัน มันบอกว่ามันมันง่ายในการตามหาสำหรับผมก็คือมันบางครั้งอ่ะมัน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 หาน่ะมันโคตรนานมากเลย เวลาที่จะ หาหาหาปราสาทเนเธอร์มันโคตรที่จะ ยากมากในการตามหาเพราะว่าผมกว่าจะเจอมันก็ค่อนข้างที่จะนานน่าดูเลยหุ้ย Piglin นี่หว่าไม่ได้เตรียมหมวกทองมาด้วย เอาไงดี ต้องต่อกรกับมันไหม ต้องต่อกรมัน ไม่ไม่ได้เตรียมแผนเรื่องนี้มาเลยลืมไปว่าเราอยู่ในป่านี้มันก็มี Piglin spawn เกิดอยู่ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวต้องต่อกรมีมีตัวเดียวมีตัวเดียว มีตัวเดียวมีตัวเดียว เนี่ยมีตัวเดียวมีตัวเดียว โอเคมีตัวเดียว ก็ถือว่ายังพอรับมือได้อยู่ โอเคเดี๋ยวทางลงผมก็ทำการเดี๋ยวปักไฟไว้ดีกว่า เดี๋ยวเผื่อจำทางลงไม่ได้ ส่วนเสียงแก๊สนี่คือผมก็หาตัวมันไม่เจอนะว่ามันอยู่ทางไหนแต่ก็ดีแล้วเหรอที่ที่ที่ไม่เจอมันนะเพราะว่าผมรำคาญมากเลย โอเคเดี๋ยวต้องลงอย่างระมัดระวังหน่อย คือบางทีนี่คือบังเอิญเจอ Piglin มากเลยนะบางทีเนี่ยคือไม่อยากจะเจอฮะ โอเค ก็ของตอนที่เตรียมไป อี พี นั้นคือเยอะมากเลยเต็มเลยนะผมบอกไว้แค่นั้นแหละคือมันเต็มมากเลย ไม่รู้ว่าจะเตรียมไว้เพื่ออะไรโอเคตอนนี้ผมก็เตรียมสเกสไลเดอร์ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวทำการเอาปลดเชือกก่อน เฮ้ยเดี๋ยวผมได้เอามันมาหรือเปล่า อ้าวผมไม่ได้เอาอันนั้นมาวะเดี๋ยวผมทำการตัดภาพดีกว่าไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องล่อมันก่อน เฮ้ยมันมันไปไหนไม่ไกลมันมันมันอยู่ไม่ไกลเราเชื่อมันได้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำไงดีวะ โอเคมันมันอยู่ไม่ไกลมันอยู่ไม่ไกล ลืมเตรียมมันนั้นมาลืมเตรียมปิดตัวปลานั้นมาลืม ต้องรีบวิ่งขึ้นไปเอา ก่อน เออคือลืมเราลืมจนได้ยังไงวะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปเอาใหม่ก็ได้ มันมันอยู่ไม่ไกลแต่ขออย่างเดียวคือพิกลินจะเกิด โอเคเดี๋ยวถือไว้ก่อน อืม เอามีเวลด้วยนะเออแล้วลืมไปเราฆ่าตัวนั้นดีกว่าแต่ว่าบางตัวมันไม่ค่อยดรอปเวลเว้ย โอเค เอาหมู อุ้ย ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวเนี้ย เดี๋ยวทำเป็นเล่นไป ทุกคน กลัวเชือกตกเว้ย โอเคได้ละมานี่ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูประตูเนเธอร์เลย มันอยู่ใกล้ขนาดไหนคือที่จริงอ่ะผม ตอนชั่วโมงตอนที่ผมมาเล่นหลังใหม่ผมไปทางนู้นเลยนะคือผมไม่ได้ไปด้านหลังเลยนะจริงๆแบบ หนึ่งชั่วโมงตอนตอนนั้นอ่ะคือผมไปไปเล่นหลังใหม่ตอนนั้นอ่ะจริงๆเลยนะคือผมแบบ คือแบบผมไม่ได้ไปทางด้านหลังก่อนนะคือที่จริงใครๆก็ไปด้านหน้ากันหมดอะคือที่จริงผมก็ไม่ได้ไปเช็คด้านทางด้านหลังหรอก คือที่จริงมันอยู่ใกล้มากเลยแค่แบบ อีชเลเซเกอร์ไปประมาณแบบ แค่แบบ แบบสองสามนาทีแล้วมันก็ถึงแล้วเนี่ยเนี่ยมันอยู่นี่เลย ซึ่งผมก็แบบคิดว่ามันมันจะอยู่โคตรไกลๆแหละคือที่จริงที่ไหนได้มันอยู่ใกล้มากเลย โอเคเดี๋ยวผมทำการเอ่อเดี๋ยวปลูกเชือกไว้ก่อน เอ่อเดี๋ยวกลัวมันหนี โอเคส่วนนี้ก็คือทางขึ้นนะแต่แต่ว่าผมยังไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมหรอกนะ โอเคเดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะตกแต่งทางขึ้นเป็นรั้วเลยนะผมจะทำเป็นรั้วขึ้นไปเลยเพื่อจะกันตก จากที่สูงเลย เดี๋ยวผมจะทำเป็นรั้วสีนี้เลยนะสีสีจากต้นไม้ ต้นไม้ที่นี่เลยเพราะมันจะได้ดูแบบ มีมีความเป็นเอกลักษณ์ดีผมจะใช้ใช้ต้นสีนี้แหละ จะทำเป็นรั้วสีนี้เลย บางทีต้นมันก็สูงเกินไป เกินเกินขนาด อยู่ที่ป่าที่นี่ก็มี Enderman เกิดเยอะอยู่ ก็เหมาะฟาร์มเอ่อ Ender Pearl อยู่นะ ไม่ได้อยู่แล้ว โอเค เอาละก็ก็ ถือว่าก็ ก็ถือว่าพอได้นะ เดี๋ยว โอเค น่าจะพอได้นะ เดี๋ยวติดตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อความชัวร์ เราจะต้องแบบกันตกไว้ก่อน เพราะว่า ถ้าตก มาปุ๊บนี่ตกลงลาวาปุ๊บนี่ของหายเลยนะ บอกเลยว่า โคตรจะเซ็งมากเลย ของที่หามานี่มัน บางทีแบบ บางทีแบบหาแบบด้วยความตั้งใจปุ๊บ แล้วก็ของตกลงในลาวาแล้วก็ไหม้ปุ๊บ แบบนี้มันก็น่าเสียดายอยู่นะ อุตส่าห์แบบหาแบบมาด้วยด้วยความตั้งใจแบบนี้น่ะ ใช่ยังไงก็แบบเสียดายจ้า ส่วนบางคนก็จะบางคนก็จะเห็นในคลิป ในคลิปไม่ใช่ไม่ใช่บางคนก็จะเห็นว่าเออ เนี่ยเนี่ยทำไมผมปักท็อตเยอะจังกลัวหลงหรือไงใช่นั่นแหละผมกลัวหลง ผมก็แบบ ไม่อยากจะหลงไงบางที ไอ้ตรงนั้นมี Wither Skeleton สามตัว เฮ้ยเดี๋ยวเอาหัว Wither Skeleton มาดีกว่าอยากได้ปะ รู้สึกอยากได้มาก ได้ยินเสียงนะโอเคมาละตัวหนึ่งอยากได้อะ โอ้ยอุ้ยมันปีนได้นี่หว่า นี่ นี่นะ นี่ ไม่ไม่ drop อืมมันไม่ drop มันไม่ drop เหรอ บางทีก็กลัวหลงนะก็ต้องติดไว้เพื่อความชัวร์ ตรงนี้สุดแล้ววะ ไปต่อไม่ได้โอ้ตรงนั้นมีเบสตัวหนึ่ง อ๋อมี skeleton มาด้วย มี skeleton แบบธรรมดามาด้วย ทำการเตรียมอันนี้เผื่อไว้เดี๋ยวเผื่อเราต้องอึ๊บ โอ้มันอยู่นั่นนี่หว่า ติสัตว์ นี่เรียบร้อย โอเค เฮ้ย Piglin Piglin เนี่ยเลยได้ยินเสียง อืม ขึ้นก็ขึ้นมาเดี๋ยวทำการเตรียมยาไว้ล่วงหน้าก่อนเผื่อเจอ เดี๋ยวจะใช้แบบ ประหยัดประหยัดหน่อยอย่าเพิ่งใช้แบบขวดแบบขวดมันมันเปลืองๆนะ ด้านบนมีมีสปาว เวทด้วย แต่แต่ว่ารู้สึก เสียงๆนะเว้ย ไปคุมกำเนิดก่อนไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาเรามาถึงขนาดนี้แล้วอุ้ย เดี๋ยวอย่าบึ้งอย่าบึ้ง ผมกลัวผมกลัวตกตกจากที่สูงนะคือที่จริงผมไม่ได้กลัวมันหรอกนะวิกเตอร์นะ มานี่ มานี่ก่อน ไอ้นี่ต้องมาก่อนมาแล้วมาแล้ว อ๋อดับดับดับมิงซะด้วยฮะ เดี๋ยวทำการเอ่อ โอเคมาใส่ไป go คนมาเลย ไม่เป็นไรหรอก เอ้ยมันแหลกๆว่ะ โอเคได้มาแล้ว คุมกำเนิดมันเลย ไอ้นี่มันก็ อุ้ยติดสถานะวิกเตอร์ อุ้ย อย่าตายแล้ว นี่คุมกำเนิดไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อในอนาคตข้างหน้าต้องได้มาทำฟาร์มมัน นี่เดี๋ยวคุมกำเนิดไว้ก่อน ต้องคุมกำเนิดไว้ คุมกำเนิดมันไว้ก่อน อุ้ยเดี๋ยวลืมไปว่าเราต้องดูหัวใจเราด้วยว่า ว่าเราพอไหม จะเพิ่งไปบวกศูนย์สี่ศูนย์ห้า เดี๋ยวรอเลือดเราฮิวก่อน ติดสถานะวิกเตอร์ด้วยเมื่อกี้เนี่ยอุ้ย อย่างอย่างน้อย โอ้มัน จุดติดไว้ก่อน รู้สึกใจคอไม่ดีไหมเหมือนเราเหมือนเราจะตายได้ตลอดเวลาเลย อุ๊ยอุ๊ยว่าแล้วจะตายด้วยตายแน่นอนผมผมว่ามันตายมันตาย จะตัดภาพไหม ก็น่าจะตัดภาพได้นะ อุ๊ยไม่ตายว่ะ ผมเสียวมากเลยผมทำการต่อก่อน เดี๋ยวขังตัวเองไว้ก่อน ไอ้เหี้ย คือ คือเกือบตายหลายครั้งมากเลย ตอนเล่นหลังไมค์นี่คือตายบ่อยเลยนะ ผมบอกไปก่อนเลย ผมตายบ่อยนะ เชี่ย เจอแบบนี้ผม ผม ผมโคตรระแวงใจตัวเองเลย เดี๋ยวรอให้เลือด แบบว่าเพิ่มขึ้นมาเป็นแปดก่อน แปดหน่วยก่อน เดี๋ยวขุดออกเลย เดี๋ยวจะเตรียมขุดออกเลย เดี๋ยวปักคอยไว้ด้วย เพื่อความชัวร์ โอเค น่าจะพอนะ โอเค แล้วเราก็พร้อมแล้ว โอเค ไปต่อได้เลย อืม สกิลก็ รู้สึกว่าปราสาทเนเธอร์ตรงนี้น่าจะใหญ่น่าดูนะ โอ้ มี มี blaze rod ด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มี spawn blaze blaze สองที่เลย มี มีอยู่สองที่เลย เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นก่อน ตรงนี้มี ตรงนั้นมี blaze ปะ มีสลามด้วย ไม่เอา ตัวน่ารำคาญ ตัวน่ารำคาญโคตร ผมโคตรไม่ชอบเลย บางทีผมไม่ชอบมันเลยนะ ผมโคตรเกลียดมันมากเลย โอเค เรียบร้อย มี มี มีหัวทองด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีสเกลหัว ชุดเกราะหมวกทองด้วย มันจะตียังไงอะ มันก็ตีได้อยู่นี่หว่า เนี่ย กลัวอะไรไม่รู้ เออ บางทีรู้สึกปลอดเหตุกับตัวเองมากมากเลยนะ บางทีนะ เตรียมทอดมาสำรองหรือเปล่า ไม่น่าเตรียมมาเว้ย เสียดายจัดกลัวหลงอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมจะทำการ กลับไปที่บ้านก่อน เพราะว่า เบสล็อกผมได้มาตั้งเยอะอยู่นะ ในกล่องอะ ตอนเล่นละไม่ได้กล่องโคตรเยอะอยู่นะ เดี๋ยวตอนนี้เลยหาทางลงก่อน ตัวเองมาทางไหนวะ เดี๋ยวคุมกำเนิดไอ้ตรงนั้นด้วย เผื่อมัน อือฮึ ต้องคุมกำเนิดมันก่อน ต้องคุมกำเนิดมันก่อน ตรงนี้ด้วย ต้องคุมกำเนิดมันด้วย โอเค เห็นละทางลง ก็น่าต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะ ดูจากท่าน่าจะ โอเค ว่ามีแหลกด้วยนะ แหลกบ่อยมากเลย อย่าเพิ่งยิงมานะ ไม่ค่อยพร้อม ยัง ยังไม่พร้อมรับ แรงกระแทกอยู่ โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะคราฟชุดเพชรละ เดี๋ยวผมจะมาที่นี่โดย โดยใส่ชุดเพชรละ เอ้ยเดี๋ยว หา Netherite ไหม เออ ต้องหา Netherite ด้วย เพราะว่าบางทีมันต้อง แบบว่าต้อง ต้องไปจบมังกรนะ ใช่เออ อุปกรณ์เราก็พร้อมอยู่นี่หว่า เออ เดี๋ยว แต่ อี พี หน้าต้อง ต้องจบ ต้องจบแล้วล่ะ ต้องจบไหม ต้อง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่จบ เดี๋ยว อี พี หน้าต้อง ต้อง ต้องมาหาเนี่ยแร่ Netherite ไหม แล้วก็ไปจบที่ ที่ ที่มังกร ไม่อยากติดก็ตั้งใจติดแล้ว โอเค เวลยี่สิบแล้ว โอ้ ไม่อยากจะติดก็ยังตั้งใจติดแล้ว ตายตาย ตรงนั้นมีเบสซะด้วย เดี๋ยวทำการบวกกับเบสไหม เบสมีสองตัว น้ำยาก็สามนาที บางทีก็ไม่คุ้มนะ เออ เตรียมมาแค่สองขวดเองอะ เดี๋ยวทำการ เอ่อ มาบล็อกหินไว้ก่อน ไม่อยากตายในที่พี่แบบนี้เลย บางทีกลัว อืม ตรงนั้นมันสปอนเยอะมากเลย อุตส่าห์ติดแบบท็อตไว้เยอะแล้วนะ เอาไงดี เลือดเรามีแค่สี่ใจอะ มัน มัน มันไม่พอว่ะ ใช่ มันไม่พอเลย ตายตาย ตายตายเรา เอาไงดี งั้นต้องทำให้มันทะเลาะกันไหม เฮ้ย มัน มันไปแล้ว โอเค งั้นสกิลก็บวกง่ายอยู่ โอเค ไอ้ที่จะยากหน่อยอะ ข้าโดนตีนะ มาเลย ไม่กลัวตกหรอก เพราะว่าติดรั้วไว้ตั้งเยอะแล้ว โอเค เดี๋ยวทำการปิดคลิปนี้ไว้ก่อนไหม ว่ายังไงก็ต้องปิดละ เพราะดูจากค่าแล้วเนี่ย จะมาหาแล้วเหรอ เพจนะ เดี๋ยวจะกลับมาละ โอ้โห ชุดเกราะเรา โดน damage เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไปกลับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต้องปิดคลิปนี้แล้วแหละ เออ น่าจะพอนะ เออ เออ ใช่ ต้อง เออ อ๋อ สงสัยว่าผมต้องปิดคลิปนี้แล้วแหละ โอเค งั้นก็ขอปิดคลิปนี้เลยก็แล้วกัน โอเคนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม สำหรับคลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ อุ้ย เดี๋ยว ปิกลิน เออ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย